นี่ครับอันนี้คืออะไรอ่ะที่ห้อยเนี่ยเท่จัง
เออพัดลมครับ
อ๋อเหรอแล้วเหรอ
ผมให้เลย เวลาเวลาหาเสียงจะได้แบบว่าไม่ร้อนครับ
เอาจริงเหรอขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
มันมันสามารถกดนี้ครับ
ยังไงเหรอ
หนึ่งสอง
เออ
เป็นพัดลม
เออคุณคล้องให้ผม
ขออนุญาตครับเป็นพัดลมอิงฟ้าครับ
อ๋อเหรอ
ได้
โอ้ยชีวิตเปลี่ยน
ก็ค่อนข้าง
สู้กับ heat stroke
ใช่ใช่เวลาสมมติไปข้างนอกหาเสียง
เอออ๋อเหรอขอบคุณมากนะครับแล้วคุณจะร้อนหรือเปล่าล่ะผมก็เกรงใจ
ครับไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำผมไม่ไหว
อ๋อขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวเราช่วยหาเสียงเต็มที่
ครับ ไม่เกินสามพันเนาะอันนี้
อ่า ร้อยกว่าบาท
อ๋อครับครับ
ครับผม
พอดีผมไออดีตสสรับของไม่ได้
ได้ครับนี่ผมเพิ่งเปิดช่องใหม่เดี๋ยวช่วยหาเสียงเดือนพอดี
อ๋อจริงเลยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย
อยากให้ อยากให้พี่เทมเป็นนายก
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้ผมด้วยผมจะได้ฟอฟอไว้เนาะ
ได้ ได้ครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับอันนี้นะครับเนี่ยชีวิตดีขึ้นเยอะ
ได้ครับ เออ
อ๋อ
ให้พี่แกะเลย อันนี้ฝากให้พี่พิมพ์ค่ะ
อ๋อครับอ่าเดี๋ยวรบกวนขอดูก่อนได้ไหมว่าอะไรเพราะว่าผมรับของเกินสามพันไม่ได้
เทพเจ้ากวนอูค่ะ
ที่ผมแกอ่าไม่เกินสามพันเนาะใช่ไหมครับ คือผมผมรับมูลค่าสสรับเกินไม่ได้ครับ
ล้าน
ครับ
สามล้านสามสิบล้าน
อ๋อ อ๋อถ้าสามสิบล้านยิ่งรับไม่ได้เลยครับต้องบอกก่อนว่าไม่เกินสามพันนะไม่งั้นเดี๋ยวโดน
สามสิบล้าน
อ่าครับ
ฝากให้น้องพี่พิมพ์นะ
ครับได้ครับขอบคุณนะครับ
ทำไมชอบว่าทหารล่ะคะ
ทำไมนะครับ
ทำไมชอบว่าทหาร
ไม่เคยว่านะครับก็เอาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงมาคุยกันเฉยๆครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับนอนตามอายุตัวเอง โอเคครับขอบคุณว้ายขอโทษด้วยครับขอโทษนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ นี่คือเวเวลาจะหมดแล้วเหรอเลย อ๋อ <laughs> อันนี้มันข้างหน้าเอาข้างหลังเนาะ
ข้างหน้าคุณเอกเซ็นไปแล้ว
อ๋อครับ
เลือกตั้งรอบที่สี่แล้วค่ะรอบเนี้ย
อ๋อจริงหรือเปล่าครับ
ใช่ รอบแรกเลือกเพื่อไทย แล้วก็รอบที่สามเลือกอนาคตใหม่รอบรอบนี้เลือกก้าวไกลถ้าเกิดพรรคยังอยู่ก็เลือกตลอดชีวิตเลยค่ะ
อ๋อครับ โอ้ขอบคุณมากครับ ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ อ่ะมา ฝั่งนี้ครับ ต้องฝั่งนี้ครับเดี๋ยวผมค่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทำให้อ่านี่เลย โอเคขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวสงกรานต์กลับบ้านไปจะไปตะล่อมแม่ให้
รอครับบ้านอยู่ไหนครับ
บุรีค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหน
ราชบุรี
อ๋อราชบุรีเหรอโอเคโอเค
สงกรานต์กลับบ้านไปจะไปตะล่อมคุณแม่ให้อยาก
ดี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 ฝากด้วยครับ เป็นกระบอกเสียงให้ด้วยนะขอบคุณมากเลยครับ เชิญเลยครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เสื้อสวยมากเลยนะเนี่ย No Bo No More Cool
อ่า ติดตามมาตั้งแต่บางละข้อค่ะก็
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะคะ
ครับได้ครับ
ถ้าได้เข้าไปในสภาก็ขอให้ร่วมมือกับคนที่มีจุดยืนเหมือนเรา
อ๋อแน่นอนครับ
อุดมการณ์เดียวกัน
แน่นอนครับ No more cool นะ
ค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
นี่ได้เลขดีด้วย
โอ้สามสิบพอดีเลย
นายกนายกอายุสามสิบ
อืม
ปกติอ่านหนังสือแนวไหนอะคะ
ตอนนี้อ่านชื่ออ่าดาวเทาอยุธยา ก็เป็นแบบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสมัยอยุธยาตอนที่แบบ มีเรื่องเกี่ยวกับโลกาภิวัตน์เยอะเรื่องกับปัญหาเยอะแล้วก็พออ่านแล้วก็เออสนุกดี <laughs> ประวัติศาสตร์ตอนนี้อ่านประวัติศาสตร์อยู่แล้วก็
ให้แนะนำหนังสือ ถ้าให้แนะนำหนังสือหนึ่งเล่ม
ก็เล่มที่อ่านอยู่ก็ชอบแล้วก็
ดาวเทาอยุธยา
เรื่อง เป็นอีกเล่มหนึ่งก่อนหน้านี้เป็นของมูราคามิที่พ่อเขาไปทิ้งแมวก็สนุกเรื่องนั้นก็สนุก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งทิ้ง list ไว้ในใน Instagram ครับพิธา ดอท ไอ จี มันจะมีบอกว่าอ่านอะไรแล้วสนุกผมก็จะติดอยู่ตรง story เนาะลองไปดูแล้วกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดู
ครับขอบคุณครับ ท่านี้เนาะ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เชิญเลยครับ เสื้อสีส้มเหมือนกันเลย <laughs> ขอบคุณนะครับ โอเคครับขอบคุณครับพี่ โอเคขอบคุณมากเลยครับเชิญเลยครับ
รบกวนได้ไหมคะขอบคุณค่ะ อ๋อขอโทษค่ะ
Book Tender นี่คืออะไรอะครับ
อ๋อของบูธชีดาบค่ะเหมือนแบบว่าเป็นบาร์เทนเดอร์บูธตามสี่หนึ่งค่ะเหมือนเป็นบาร์เทนเดอร์ขอบคุณค่ะ
ชี้ดาบ อ๋อ อ่าเดี๋ยวแวะไปเยี่ยมนะอ่าเดี๋ยวแวะไปเยี่ยมครับขอบคุณนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาเสื้อตัวนี้ผมก็มีเนี่ยก้าวไกล
อันนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้หัวเท่ากัน
ได้เลยครับ
แอนเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ก็ เอ่อวันนี้มาด้วยความหวังแล้วก็ความเชื่อ
ครับ
อุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทุกอย่างแอนก็หวังว่าคุณอาจจะเป็นนายกคนต่อไป
ครับ ขอบคุณมากครับ
จริงๆวันนี้เตรียมมาหลายคำถามค่ะอยาก
อ๋อเหรอครับ
อยากถามว่า เออสิ่งที่คุณพิมพิธาคิดว่าพรรคก้าวไกลต่างจากพรรคอื่นมากที่สุด
ปฏิรูปกองทัพที่ตั้งใจสุราก้าวหน้าเพื่อความเท่าเทียมแล้วก็สมรสเท่าเทียม อันหนึ่งก็คือความเท่าเท่าเทียมระหว่างคนด้วยกัน
ค่ะ
อันที่สองก็ความเท่าเทียมระหว่างความรักอันที่สามก็ความเท่าเทียมระหว่างเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเรื่องเกี่ยวกับสังคมเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็คือทำให้มันเท่ากันเพราะว่าถ้าสามอันนี้ทำได้อันแรกที่เหลือมันจะค่อยๆตามมา
อ๋อ ค่ะ
นะ
ขอถ่ายรูปด้วยนะ กลัวไม่เห็นเสื้อ
อ๋อดีดีดี Limited Edition นะเนี่ย เอ้ยถ้าเกิดใส่อย่างนี้ไปหาเสียงนี่ผิดไหม ที่บ้านพี่มีอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่รู้ว่านี้ใช่เสื้อของก้าวไกลเลยหรือเปล่า
ก็อันนี้คือมีคนทำขึ้นมาตอนพี่วิโรจน์ <laughs> ดีครับสวัสดีครับ
เซ็นโทรศัพท์ได้ไหมครับ
ได้เลยครับเอาปากกานี่ของเขา
เดี๋ยวให้เซ็นให้เพื่อนก่อน
อ๋อใช่อ่าได้นะครับ อยู่ไหมอันนี้
ครับ
โอเค
เดี๋ยวขอถ่าย
อืมใช่ใช่ใช่ โอเคขอบคุณนะครับ
ประกาศ
อ๋อดีครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับเชิญเลยครับขอบคุณนะครับ
เซ็นโทรศัพท์
ได้ครับ ลองอันนี้ดูก่อนเนาะ ติดไหม
ติดติด
ถ้างั้นคุณต้องรอให้มันแห้งหน่อยเนาะ โอเคขอบคุณครับ อันนี้ได้ไหมครับ
พี่หนูชอบมากเลยค่ะพี่หนูฟังทุกวันเลย
อ๋อเหรอขอบคุณมากครับฝากสวัสดีคุณพี่ด้วยนะ
พี่อยู่นี่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณพี่ ไม่ต้องฝากใช่ไหมน้องก็บอกไม่รับฝาก <laughs> คุณพี่มาถ่ายด้วยกันไหมครับ อ่าเชิญฮะ อ่านี่พี่พี่สาวกับน้องสาว โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขออนุญาตทักทายชาว TikTok แป๊บหนึ่งได้ไหม
อ่าครับ
สักครู่หนึ่งนาทีเท่านั้น
อ่าครับ
ชาว TikTok
ครับสวัสดีชาว TikTok ครับเอ่อผมพิธานะครับเราก็ เปิด TikTok ผมเป็นผมเปิดไงผมก็เลยรู้ว่าผมใช้สภาแต่ตอนนี้อยู่ที่สัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับกำลังคนคึกคักถ้าใครยังมีเวลาก็แวะมาเยี่ยมกันได้ครับผมมีอีกรอบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่หกตั้งแต่ห้าโมงเนาะ
หกโมงค่ะถึงหนึ่งทุ่มเวที
หกโมงถึงหนึ่งทุ่มอีกรอบหนึ่งเจอกับพี่วิโรจน์ด้วยนะครับชาว TikTok ครับอย่าลืมนะใครเล่น TikTok เก่งๆอย่าลืมมาสอนผมเล่นด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะคะดิฉันแซกกี้
ครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปไหมครับ คุณพิมพิธาจะมีลงเขตพื้นที่สิบสองไหมครับ
ของกรุงเทพเหรอครับ
ใช่ครับของพี่โบครับผม
มีครับมีดินแดงใช่ไหมพี่
เออเขตบางเขนบางเขน
พี่แรมโบ้คืออ๋อครับครับมีอยู่ครับมี กรุงเทพเขตยุทธศาสตร์ลงบ่อยอยู่
พอดีผมอยากให้พี่โบเป็นสสอยู่
อ๋อได้ครับที่แล้วสกครับ